มาครับน้องเลิฟวันนี้จะสอนวิธีการโอนสกิลจากตัวไก่ให้ตัวหลักนะครับน้องชาย คือต่อให้มีที่อัพสกิลแบบใหม่ แล้วก็ลบสกิลจากตัวหลักๆเราได้นะ ก็ยังแนะนำให้ อัพสกิลไว้ที่ตัวไก่นะครับ มันมีประโยชน์กว่าเยอะ อย่างเช่นอย่างนี้น้องชาย สมมุติ เชฟเชนโก้เนี่ยมี Sole Control แต่ขาด double touch ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ฟานบัสเทนเราเนี่ยเราอัพ double touch ให้แล้ว แล้วก็ขาดโก sole control อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราไปสุ่มกับตัวโดยตรงอะอย่างหา double touch ให้เชฟเชนโก้ใช่ไหมกดสุ่มแล้วเสือกได้ sole control อย่างเงี้ย ก็จะมาไร้ประโยชน์เลยเพราะเชฟเชนโก้มี sole control อยู่แล้ว ถ้าเราสุ่มให้ตัวไก่ใช่ไหมสมมุติเราจะหา double touch เสือกไปสุ่มได้ sole control แล้วก็เอามาโอนใส่มาโคฟานบัสเทนได้ นี่แหละคือประโยชน์ของมันโดยตรงเลย หลาย ๆ คนยังงงนะว่าทำไมต้องไปสุ่มให้ตัวไก่เนี่ยแหละประโยชน์ อันดับแรกให้เรามาหาซื้อตัวไก่ตัวหนึ่งนะน้องชาย แต่ว่าที่สำคัญเลยอย่าไปซื้อประตูนะตัวไก่อะเพราะว่าประตูมันโอนให้ได้แค่ประตูเท่านั้น เราก็ซื้อตัวไก่ตัวไหนก็ได้ พี่จะใช้ตัวนี้แล้วกัน ตัวเนี้ยแม่งค่อนข้างขลัง เสร็จแล้วเราก็มาดูตัวไก่ นี่ อันเนี้ยนะที่เราซื้อมาปุ๊บ แล้วเราก็จะกดตรงนี้ skill training แล้วเราก็จะใช้สมมุติถ้าเป็นสกิลธรรมดานี่ก็จะสุ่มทั้งหมดแต่ไอ้ที่อัพสกิลใหม่มาเนี่ยมันก็จะสุ่มแบบพิเศษ คือเลือกหมวดหมู่ ตอนนี้พี่กำลังหาไอ้ one touch pass ให้หลุยซอเนี่ย one touch pass นะ ขอ one touch pass ละกัน แล้วก็จะเลือก one touch pass นี้ปั๊บ แล้วก็ process แล้วก็สุ่มเลย โลบาน่าเอามาทำพ่อมึงเหรอ สมมุติว่าเมื่อกี้ได้ไอ้ one touch pass มาแล้วกันนะ เราก็มาที่หลุยซออย่างเงี้ย แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับน้องชาย Legacy Transfer กดตรงฟิลเตอร์แล้วเลือกไปที่อ่า one touch pass เนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นสกิลที่มี one touch pass มานะ เนี่ยแล้วถ้าเราเลื่อนมาล่างสุดจริงๆ ถ้าเกิดได้ one touch pass เมื่อกี้มันจะเป็นไอ้หน้าตัวไก่ แล้วก็จะมีอยู่ให้เราคลิกเลือกเหมือนอย่างเงี้ยนะ เนี่ยแล้วเราก็จะเลือกไปปั๊บ แล้วก็กดนี่ confirm แล้วก็กด transfer แล้วมันก็จะเสียตังค์นิดหน่อยประมาณนี้ แต่อย่าไปแต่ว่าไอตัวไก่ของเราอะจะหายไปนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะโอนจากตัวหลักๆ มาให้ตัวหลักเหมือนกันอะอย่าทำนะ เพราะตัวไก่จะหายไป แค่นี้แหละเสร็จแล้วน้องเลิฟสำหรับการโอนสกิล หวานเจี๊ยบเอาไปใช้งานกันได้ รับรองแจ่มแมวแน่นอน ที่ต้องทำอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนงงว่าทำไมไม่สุ่มกับตัวไปเลย คือแบบเราก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ได้ เพราะว่าไอ้ที่อัพสกิลเนี่ยแม่งของ rare ยิ่งกว่านักเตะอีปง epic อีกสำหรับเกมเนี้ยถ้าเกิดใครล่า epic บ่อยๆ จะรู้เพราะว่าตัวมันต้องใส่สกิลเรื่อยๆใช่ไหมถ้าใครเล่นแต่ตัวเดิมๆมันก็จะไม่ค่อยเห็นผลหรอกเพราะสกิลเราก็จะแป๊บเดียวก็หาได้แล้วใช่ไหมแต่ว่าคนที่เขาหวดบ่อยๆ แพ็คบ่อยๆ มันก็จะต้องวนไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับน้องเลิฟไอ้เหี้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย